ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยนะครับเป็นเทรนนะครับ มุมนี้ยังสวยงามเลยพี่น้องเลยนะจะเห็นเรือแล่นผ่านนะครับ ว้าว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะฮะอยากให้มาเห็นน้ำบาวบูก็จังบาวบูเห็นเด้ สิ่งที่ตะลึงและกระทึ่งนะครับพี่น้องครับคือสิ่งที่ ชาวต่างชาติ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ มุมนี้สวยงามมากครับมุมนี้นะ ประเทศไทยถือได้ว่าเป็นประเทศที่ชาวยุโรปนะฮะและก็ ต่างชาตินะฮะที่ ต่างเป็นเป้าหมายที่อยากจะมาเยือนมากที่สุดณตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ อื้อหือเมื่อบาบูยางเข้ามาพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นพี่น้อง จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนพี่น้องเอ๋ยนะมุมสูง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่เลยครับ เป็นภาพบรรยากาศที่บอกไว้เลยว่าเห็นแล้วปลื้มอีหลีนะฮะบาวโบเห็นแล้วปลื้มแทนคนไทย ปลื้มแทนประเทศไทยเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ตอนนี้ที่บ่าวโบยืนตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่น้องครับ หรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นต่างชาติ มุมนี้จะเห็นวัดอรุณที่สวยงามนะฮะ โอ้โห ปลื้มใจแทนประเทศไทยมากเลยนะฮะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยมีสิ่งที่บอกได้เลยว่าดึงดูดใจ ชาวต่างชาตินะครับอยากมา เห็นและก็อยากมาสัมผัส ด้วยตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเมื่อมา เยือนเมืองไทยเมื่อมาเยือน Bangkok Thailand มุมนี้ สวยงามครับพี่น้องสวยงาม ดูจากสีหน้าและแววตาเนี่ยฮะยิ้มแย้มพี่น้องเลยนะฮะ ยิ้มแย้มนะครับบอกได้เลยว่าอิ่มใจนะครับ มองข้ามไปอีกฝั่งนะครับวัดโพท่าเรือ ท่าริวะอรุณนะครับ จะเป็นนักท่องเที่ยวนะที่ข้ามฟากมาจากวัดอรุณ มุมนี้นะฮะจะเป็นมุมที่บอกกันว่าสวยงามเนี่ยพระอาทิตย์ สีแดงพี่น้องไอ้ทรงกลดงามขนาดเลยนะครับรออีกอึดใจหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถ้าเขามองจากมุมนี้นะท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนพระอาทิตย์นะตกดินลงไปแล้วพี่น้องเลยนะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ท่าเรือ วัดโพนะครับ จากมุมนี้จะเห็นเรือที่กำลังแล่นนะครับ เรือกำลังแล่นผ่านหน้าวัด วัดอรุณนะครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเป็นวันหยุดนะฮะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยครับพี่น้องครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะล่าสุดเลยนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดนะฮะ พฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง มุมนี้สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เวลาบาโบมันอ่าย่ามใดเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตย่ามใดนะเห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นบอกไว้เรียกว่า สายตายิ้มแย้มนะฮะคุ้มค่านะฮะเหมือนได้มาเจอแล้วได้มาพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะสถานที่ที่ตัวเองอยากมา ฝั่งนั้นจะเป็นเรือที่แล่นนะฮะแล่นน่าจะไปจอดที่ท่าเรือวัดโพนะครับ
ต้องใหม่กว่านี้อ่ะเอ้ยไม่ใช่สปีดห้าร้อยนะ
จากมุมนี้นะฮะจะมองเห็นเรือนะฮะ เรือจัดเลี้ยงนะฮะเรือที่มีแต่ความสำราญกำลังแล่นผ่านนะฮะ แล่นผ่านมานะฮะสองลำติดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยวนะครับที่รอถ่ายภาพนะฮะเสียดายนะฮะบาโบมาไม่ทันนะฮะมาไม่ทันตอนที่พระอาทิตย์ ใกล้จะตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือมุมที่บอกไว้เลยว่าโอ้โห จุดนี้นะฮะ ความสุขที่ได้จากการมาเที่ยวประเทศไทย แน่นอนครับท่านผู้ชมครับไม่ปฏิเสธแน่นอนนะฮะ โอ้โห มุมนี้ครับท่านผู้ชมครับมุมนี้โอ้โห ตอนนี้บาวเองก็ที่ว่าทึ่งนะทึ่งแล้วก็ตกตะลึงนะครับ แล้วก็ภูมิใจแทนประเทศไทยนะครับเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นมักและก็ชื่นชอบนะฮะ ข้ามน้ำข้ามทะเลบินลัดฟ้าเพื่อจะมา Bangkok Thailand โอ้ จากทางเดินเขามาพี่น้องเอ๋ยนะฝั่งนี้นะซอยประตูนกยูงเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองก็ถือว่าเดินเข้ามาด้านในนะฮะจุดที่บอกเลยว่าเป็นจุดที่ อีกหนึ่งจุดนะฮะ ที่เป็น วิวสวยงามที่สุดของเมืองไทยก็ว่าได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอีกหนึ่งสถานที่ นี่พี่น้องเอ๋ยภาพนี้ภาพนี้ โอ้นักท่องเที่ยวนะครับ มุมนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับบอแออัดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ความสุขของนักท่องเที่ยวนะฮะ มาเยือนประเทศไทย มาเยือนไทยแลนด์ วัดพระเชตุพนนะครับ จากมุมนี้นะท่านผู้ชมครับจะมองเห็นอย่างสวยงามเลยครับ วัด อรุณนะครับพี่น้องครับ บอกกันเลยว่าสวยงามมากครับพี่น้องมุมนี้นะจะมองเห็นอย่างสวยงามนะครับ มองเข้าไปใกล้ๆนะครับ สิ่งที่ตะลึงใจไปกว่านั้นพี่น้องเลยนะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่มาเฝ้ารอนะครับ ชมความงาม ด้านบนก็มีพี่น้องเลยนะฮะ ตอนนี้ที่บ่าวโบยืนนะฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นชาวต่างชาติ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ มุมนี้สวยงามมากครับมุมนี้นะเป็นวัดพระเชตุพนนะครับ ท่าเรือนะครับ ตามป้ายนะฮะท่านผู้ชมครับบริเวณฝั่งด้านหน้าบาโบเด้ ด้านหน้าของบาโบนะเป็นวัดอรุณ แต่ว่าตรงป้ายเป็นวัดพระเชตุพน
So I can look out for you guys.
นี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะประเทศที่บอกเลยว่ามีเสน่ห์มีพลังมีมนต์ขลังนะครับ ดึงดูดใจให้ ผู้คนทั่วทุกมุมโลกนะครับ ต่างมีเป้าหมายที่อยากจะมาเยือนประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะฮะอยากให้มาเห็นน้ำบาวบูคือจังบาวบูเห็นเด้ สิ่งที่ตะลึงและกระทึ่งนะครับพี่น้องครับคือสิ่งที่ ผู้คนทั่วทุกมุมโลกไม่มีเหมือนไทยแลนด์ ไม่มีเหมือนประเทศไทย วัฒนธรรมที่สวยงาม มีเอกลักษณ์นะฮะหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ วัฒนธรรมที่บรรพบุรุษคนไทย ต่าง รักษาไว้ให้ลูกหลานนะครับ นี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าเห็นแล้วประทับใจเห็นแล้วภาคภูมิใจแทนประเทศไทยนะ คลิปนี้นะฮะบ่าวโบ้ถ่ายทำนะฮะวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอ๋ยนะ คงจะถ่ายรูปนะฮะแล้วบันทึกภาพอวดเพื่อนอยู่ที่บ้านนะฮะอวดเพื่อนอยู่ที่ประเทศของตัวเองนะฮะพ่อแม่ ให้ได้เห็นว่า ได้มาถึงแล้วนะครับไทยแลนด์นี่คือวัดอรุณนะครับนี่คือสถานที่ที่ อยากจะมาก็ได้มานะฮะ และเป็นที่สิ่งสำคัญคือประเทศไทย ให้ความสะดวกนะครับกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะฮะ และก็คือเสน่ห์ที่ ผู้คนทั่วทุกมุมโลกติดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมนะครับอาหารนะฮะการเดินทาง นะครับของกินที่ถูกปากอร่อยถูกใจนะฮะเดินทางสะดวกสบาย มุมนี้งามหลายพี่น้องไอ้มุมนี้บาบุกับมากหลายมากหลายเด้ บอเสือกับลองมาพิสูจน์ท่านผู้ชมนะฮะบอเสือกับลองมาพิสูจน์นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่มีนะฮะเจ้าหน้าที่มากวนใจ มีแต่อำนวยความสะดวกนะครับ ยิ่งมืดค่ำนะท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวยิ่งมาหลาย โอ้โห ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าของบาโบนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่นำเงินนะฮะ มาให้ประเทศไทยเนาะพี่น้องขนเงินมาให้เมืองไทยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นมาแล้วเพิ่นต้องกินนะฮะเพิ่นต้องนอนนะฮะ เพิ่นต้องเดินทางนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับประเทศไทยนะฮะ ผู้นำดีนะฮะ เพิ่นเล็งเห็นเนาะพี่น้องเนาะการคมนาคมดีนะฮะถนนดีนะครับ ประชาชนก็มีการค้าขายดี และสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะประชาชนของเพิ่นจะอยู่ดีกินดีเนาะพี่น้องเนาะ มุมนี้ยังสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยนะจะเห็นเรือแล่นผ่านนะครับ ว้าว พี่น้องครับฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบเด้อพี่น้องได้อย่าลืมนะฮะมาเที่ยวนะฮะจุดนี้นะฮะท่าเรือวัดโพนะฮะท่าเรือวัดโพจะมองเห็นวิวนะฮะวิวที่เห็นวัดอรุณนะฮะอย่างสวยงามนะครับตอนนี้เรือกำลังแล่นผ่านนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เลยครับกางเกงช้างนะครับ เอกลักษณ์ของนักท่องเที่ยวที่มาแล้วต้องได้สัมผัสนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยนะครับเป็นเทรนนะครับเป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนะที่บ่าวผู้อยากอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นและคนทั่วโลกได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะท่านใดที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีพี่น้องเอ๋ย